ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX ย้ำยุทธเกม Infestation SEA ของเราเช่นเคยครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็เป็นการเติม GC นะครับหรือใครที่เติมไม่เป็นนะครับดูคลิปนี้ ก็วิธีเติมคือกดเข้าไปที่ GC เติม GC อันนี้เลยหรือกดเข้าไปหน้าเว็บนะครับ เนี่ยทางลัดเลยถ้าเราอยู่ในเกมกดเข้ามาที่หน้าเว็บนี้เลยนะครับพอกดเข้ามาเสร็จนะครับกดเข้าสู่ระบบไปนะครับพอกดเข้าสู่ระบบเสร็จนะครับก็จะเข้ามาที่หน้าหลักของเรานะครับหน้า ID เรากดไปที่เติมเงินครับแล้วก็เลือกว่าเราจะเติมเท่าไหร่สมมุติผมจะเติม50 บาทนะครับกดชำระเงินครับเลือกที่ท่านต้องเติมครับ True Wallet หรือว่า QR Code จากธนาคาร กด ติ๊กถูกตรงนี้นะชำระเงินครับ ไปเร็วๆเลยครับคลิปนี้แล้วก็ให้ท่านเข้าธนาคารสแกน QR Code ครับกดยืนยันการทำรายการ Infest C โอเค เรียบร้อยครับ การชำระเงินของท่านเสร็จเรียบร้อยโอเคมันก็จะเด้งมาหน้านี้ทันที แล้วก็ไปดูที่ร้านค้าครับ ร้านค้ามันมีบอกคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม Premium Account 3 วันแพ็กเติมเงินครั้งแรกซื้อได้1ครั้งต่อ ID นะครับ กดซื้อครับ เรียบร้อย กรุณาตรวจสอบ UID ก่อนยืนยัน โอเคเสร็จ กดยืนยันครับ ยืนยันการสั่งซื้อคุณต้องการดำเนินการสินค้า กดยืนยัน โอเค อันนี้299 บาทอุ้ยได้ GC 4,500 เลยเหรอ อันนี้คุ้มอยู่นะเนี่ยอันนี้น่าจะเติม300 บาทปะได้ GC 4,500 ได้เยอะคุ้มอยู่นะเนี่ย นี่ไง500มันได้แค่ 5,000 GC อ่ะ อันนี้แค่299 บาทได้ 4,500 GC เดี๋ยวเข้ามาดูที่เกม ว่ามีของอะไรเข้าหรือยังเมื่อกี้ที่เติมไปเหมือนมันจะได้ไอ้ ไม้ไอ้นั่นเนี่ยนะต้องออกเข้าเกมใหม่ปะน่าจะต้องออกเข้าเกมใหม่นะครับแป๊บหนึ่งออกเข้าเกมใหม่แป๊บโอเคทุกคนมาดูกันของเข้าหรือยัง ปึ๊บ อ๋อ PKM โอเคเข้าแล้ว ได้ PKM กับ Max 5 Max นะครับนี่ไงได้ไอ้ไม้ลูกชิ้นเสียบ หัวบอส2อันได้อะไรอีกได้กระเป๋าใหญ่แล้วก็เกาะได้เบนเนต DX ด้วยนะครับแล้วก็โล่น่าจะประมาณนี้นะครับส่วน GC ก็ GC ได้เท่าไหร่วะผมมีอยู่20 GC ได้มา50 GC นะครับแล้วก็พรีเมียมได้ปะเนี่ยอ๋อซื้อพรีเมียมก็ได้ด้วยนะครับพรีเมียม3วันนะทุกคนเดี๋ยวลองไปฟาร์มดูครับทุกคนซื้อพรีเมียม โอเคผมอยู่ safe บนผมเอาของมาเก็บนะครับจากไปฆ่าบอสตรงนี้อ่ะเดี๋ยวไปตามล่าบอสกันวันนี้ เดี๋ยวต้องฟาร์มก่อนว่ะ เอาปืนมาด้วยเลยดีกว่านี่ PKM 5 แม็กจัดไป เดี๋ยวไปซื้อกระเป๋าก่อนแป๊บนึง เปลี่ยนกระเป๋าก่อน โอเค มา วิ่งอีกแล้ว ไม่มีรถเลยทุกคน เนี่ยมันอยู่ใกล้กันมากเลยเนี่ย 3 ที่เนี่ย แต่ผมไม่เจอเลย ผมวิ่งไป ไม่เจอรถเลยอะ วิ่งยาวๆ 3 วันนี้ต้องใช้ให้คุ้มนะครับ พรีเมียม เช่ามาเราต้องเล่นนะ เช่ามาแล้วต้องฟาร์ม ขยันฟาร์ม <laughs> เสียดายตังค์ 39 บาท สนับสนุนเกม ถือว่าสนับสนุนเกมครับ เติมเกมครั้งแรก 39 บาท ได้พรีเมียม 3 วัน แล้วก็ PKM 1 กระบอก แล้วก็ 5 แม็ก ได้อะไรอีกอะเมื่อกี้DX 3 อันใช่ไหม แล้วก็พวกเกราะ อ๋อ ผมลืมบอกไป จะเติมนะครับผม อย่าลืมนะครับ อย่าลืมลงทะเบียนด้วย ลงทะเบียนยืนยันเบอร์อะนะครับ ไปยืนยันเบอร์ด้วยนะครับ ลงทะเบียน แล้วก็ยืนยันเบอร์โทรเราอะนะครับ แล้วก็จะได้ของอีกก็คือเราไปยืนยันตัวตนเรา ในหน้าไอ้ตรงเติมเกมเมื่อกี้นี่แหละ ยืนยันโปรไฟล์อะ กรอกข้อมูลโปรไฟล์อะ เราจะได้ของเพิ่ม นะครับ ถ้าใครจะเติมอะ ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องยืนยันเบอร์ก่อนหรือเปล่า หรือว่าไม่ต้องยืนยันมันก็สามารถ เติมได้เลย อันนี้ไม่แน่ใจนะ ผมไปยืนยันแล้วนะครับ ก็เลยเข้าเติมได้เลยเมื่อกี้ ลืมบอกทุกคนเลย ก็ขออภัยครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจะ หันมาดูมาเจอหรือเปล่า เดี๋ยวสำหรับใครที่ไม่รู้วิธียืนยันเบอร์ แล้วก็วิธีลงทะเบียนโปรไฟล์เพื่อรับไอเทมเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผม สอนท้ายคลิปแล้วกัน เดี๋ยวขอไปดูก่อน มีบอสให้ยิงไหม รถไม่ drop ให้สักทีเลยแถวเนี้ย เหนื่อยอยู่นะเว้ย <laughs> วิ่งโคตรไกล แล้วเกิดอยู่ช่วงเนี้ย ตรงเนี้ย ไกลมาก กว่าจะวิ่งมาหารถตรงนี้อีก วิ่งอ้อมมาตรงนี้อีก รถก็ไม่ drop ให้อีก ทีนี้อาจจะนานหน่อยนะ สอนเติมด้วยนะครับ แล้วก็มาลองฆ่าบอสในพรีเมียมด้วย แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟพรีเมียมยิงกันได้ไหม ยิงกันตายไหมนะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันเนาะ ผมไม่เล่นนานนะครับ อาจจะเหมือนมือใหม่ไปหน่อย แต่ก็ยังมีพอมี skill ในการเล่นเกมแนวนี้อยู่นะครับ เหมือนจะไม่มีบอสเหมือนเดิม เหมือนจะมาเสียเที่ยวว่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะสอนท้ายคลิปแล้วกันนะ วิธี ยืนยันเบอร์ แล้วก็วิธี กรอกที่อยู่กรอกโปรไฟล์นะครับ เพื่อ รับของรางวัลเพิ่มสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ อุ๊ยได้ EXP เยอะจัง ไม่มีบอสให้ฆ่าเลย อุตส่าห์วิ่งมาตั้งไกล ชิบหาย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมไปสอนวิธีการ กรอกโปรไฟล์เพื่อรับไอเทม แล้วก็วิธีการยืนยันเบอร์โทรนะครับ ไม่น่ามีบอสแล้วแหละนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวยาวเกินไป ไม่มีอะไรทำ รถก็ไม่มีให้ขี่ <laughs> ไปทุกคน โอเคทุกคน ระหว่างที่ผมเข้าเว็บกำลังจะบอกวิธีการยืนยันโปรไฟล์ บอสเกิดแล้วครับ มา เรามาฆ่าบอสกัน โอเค นึกจะมาก็มานะมึงเนี่ย ฮัลโหล 2 ทุ่มแล้วเนี่ย มืดแล้วเนี่ย 2 ทุ่มในเกมทำไมไม่มืดเลยวะ แปลก พิลึกกล พิลึกคน เอ้า เดินมาดิเพื่อน ไปยืนทำไมตรงนั้นน่ะ มาเจอกู แบบนี้ทั้งวันยังได้ ถ้ามีรถนะ แต่วันนี้ไม่มีรถ ลำบากมาก เดินไกลมาก 100 นัดตายไหม โอเค เอ้ย มันมีกี่นัดวะเนี่ย 300 นัดหรอ 200 นัด โอ้ ใช้ไปประมาณ 100 นัดนะ ได้ดอลลาร์อย่างเงี้ย ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 2,500 ครับ อ่ะ ไปดูกัน วิธีการกรอกโปรไฟล์ แล้วก็ยืนยันเบอร์โทร เข้ามาที่หน้าหลักเหมือนเดิมนะครับ หน้าหลักเลย เข้ามาที่ โปรไฟล์ครับ แล้วก็กดตั้งค่า ตรงเนี้ย ข้อมูลส่วนตัวเนี่ย นะ กดเข้ามายืนยันเบอร์โทรตรงเนี้ย น่าจะตรงนี้แหละนะครับ เพราะว่าผมใส่ไปแล้วไง มันก็เลยให้ขึ้นแก้ไขหรือว่ากด รับรางวัลอะไรสักอย่าง แล้วมันก็จะให้ใส่อ่ะนะครับ แล้วก็โปรไฟล์ให้เราเนี่ยมากรอกตรงเนี้ย อันนี้ผมยืนยันแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ตามแบบอันไหนที่เขาใส่มาให้แล้วก็ไม่ต้องไปแก้ก็ได้นะครับ หรือว่าอีเมลอยากเปลี่ยน น่าจะเปลี่ยนได้นะครับ กรอกใส่ชื่อไป ใส่วันเกิดนะครับ ระบุเพศ ที่อยู่นะครับ ตามนี้เลย แล้วก็กดยืนยันตรงนี้ แล้วก็มารับรางวัลครับ รางวัลที่รับก็จำไม่ได้แล้วว่าได้อะไรเนี่ย อัปเดตโปรไฟล์ Get Reward ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้พวก ยาสีส้ม ยาสีฟ้า แบนเนตนะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ จำไม่ได้แล้ว น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ลองมาทำดูนะครับทุกคน ยืนยันเบอร์ ผมไม่แน่ใจว่าการเติมเงินเนี่ยต้องยืนยันเบอร์โทรด้วยไหม หรือว่าไม่ต้องยืนยันเบอร์โทรก็เติมได้ อันนี้ใครที่รู้อยู่แล้วก็คอมเมนต์บอกให้คนที่เขาไม่รู้ด้วยนะครับทุกคน อ่ะ ประมาณนี้สำหรับวิธีการเติมเงินนะครับ แล้วก็ซื้อเติมเงินครั้งแรกซื้อโปรโมชั่น 39 บาท ได้พรีเมียม 3 วัน แล้วก็ PKM 1 กระบอก แล้วก็แม็กอีก 5 แม็ก ประมาณนี้ทุกคน ไป เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ไม่ชอบก็กดไม่ชอบมา แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ เจอกันคลิปหน้าครับผม